น้อง ปลารดตาเงาะลาวไปยามมามื้อนี้ ได้ปิ้งอยู่มื้อนี้ สิได้กินง่ายกับปิ้งปลารดอยู่พี่น้อง มื้อนี้ได้ปิ้ง มื้อใดอันได้หลายก็ปิ้ง สิได้ต้มสู่พี่น้องกินอยู่ ได้ปิ้งสองหีบ ตากับยายผู้ละหีบ สองตายาย ปิ้งปลารดหอมๆ สิให้ตาไปเก็บบักถั่ว เก็บบักถั่วมาตำ ปิ้งปลารด โอ้ย ฝนตกใส่ เกียข้อยก็ซุ่มหมดพี่น้อง ฝนตกความชื้น เกียก็ซุ่ม เป็นน้ำพอเกีย แล้วพี่นุชพี่น้อง ได้สองหีบอยู่ ได้อีกหีบหนึ่ง สองตายายสิได้กินผู้ละหีบอยู่มื้อนี้ สิบ่ได้ยอมปานใด สิอิ่มอยู่ดอกติ ไปหาบักถั่วมาแจ่ว ปิ้งปลารด มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้มีแนวกินเช้ามื้อนี้ มา มา เอากองข้าวมาโฮมนำกัน ตาเงาะลาวไปหาบักถั่วมาแจ่วอยู่ ไปปิ้งปลาไว้ถ่าลาว เอาไว้ถ่าลาว นี่ล่ะพี่น้องอยู่กับไฮ่กับนาก็กินจั่งซี้ล่ะ ปลารดข่อย ความหอมพี่น้อง มันพร้อมดีปลายามนี้ มาเด้อ มาเด้อ พายกองข้าวมาเด้อพี่น้อง พายกองข้าวมาโฮมกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ปิ้งปลารด ตาเงาะลาวไปยามตงหมานอยู่มื้อนี้ หมานอยู่ ได้ผู้ละปิ้งอยู่ ตัวนี้ตกใส่ดินแล้ว ล้างก่อน อันพอดี หม้อข้าวกัน หม้อข้าวสุกพอดี กับปรุงหม้อนึ่ง ใส่ข้าวแล้วก็เลย ตาลาวไปยามตงมาก็ได้ปลารดมาปิ้งพอดี นี่ก็สิลาวเก็บบักถั่วมาแจ่วตั๊วบาด สองตายาย เด้อ ผู้ใดสิมากินนำเด้อ กินปิ้งปลารดพี่น้อง มาเด้อ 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 หมานอยู่มื้อนี้ ไปปิ้งอยู่ ปิ้งปลารดหอมๆ เกียก็เป็นน้ำ ฝนดีคัก เกียละลายหมด มา มา เบิ่งปลารด อุ้ย <laughs> ปลารดข่อยโตนหีบแล้วพี่น้อง <laughs> นั่น <laughs> โตนหีบตุ๊บตับตุ๊บตับแล้ว ย่างก่อน ย่างก่อน ย่างปลารดถ่าตากัน ตาลาวไปเก็บถั่วอยู่ เก็บถั่วมาแจ่วอยู่